สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้สู่ผู้คนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้เสี่ยงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางจากปู่สายล็อกล่ะครับ ครับเสี่ยงยาตอนนี้ก็อยู่น้ำทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะครับ ครับมาเบิ่งเขาเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งเขา ครับ มาเบิ่งเขาก็เลยว่าอ้าวเป็นหยังปู่เขาจังส่งมาตอนนี้เนาะบาดนี้ซั่น ปกติเสี่ยงยาก็อยู่ในเมืองพุ่นล่ะครับ ปกติเนาะครับเนาะครับวันนี้ก็เลยออกมาเบิ่งเขา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับเสี่ยงยาครับ ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ครับ อันนี้เป็นข้าว ข้าวเจ้าเนาะครับเนาะนี่ข้าวเจ้ากำลังถอกแล้ว อีกประมาณจักบ่กี่มื้อแล้วครับก็สิได้เกี่ยวแล้วครับ ครับก็ประมาณนี้แหละครับข้าวเนาะครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับเด้อครับหน้าวานครับบ่ได้ดำเนาะ ครับ วานเอาวานไว้ครับ ยามว่างๆก็ได้มาเบิ่งครับก็ได้มา เบิ่งไร่เบิ่งนานำแหน่ครับพอดีเพิ่นส่งตัวเลขมาเนาะครับเนาะ ครับเสี่ยงยาก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหละครับครับอยู่ตรงไร่ตรงนาล่ะครับส่งมายามใดก็สิได้ลงให้ยามนั้นล่ะครับครับปูปูสายล็อกเด้อครับเด้อเป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับของเพิ่นก็ดีมาตลอดนะครับเนาะครับแต่เคยเห็นติดตามมาแล้ว สามตัวแตกก็มีครับแต่ว่า ครับเป็นตัวโต๊ดตัวหยังจังซี่เนาะครับเนาะครับของเพิ่นก็ดีมาตลอดครับเพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้นี่ละ ครับครับเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะตัวเลขครับก็ส่งมาแล้วเพิ่นว่าบ่เป็นหยังครับ เอาไปเผยแพร่ให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงไปครับ ครับบ่ต้องซีเรียสเนาะครับเนาะครับมาอยู่ไร่อยู่นาก็สิได้ลง ตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วเนาะบัดนี้ครับครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะปู่เพิ่นส่งมาแล้ว ครับนี่ก็เป็นของปู่สายล็อกนะครับเด้อครับงวดประจำวันที่สิบหกแล้วครับ สิบหกตุลาเนาะครับเนาะครับปู่สายล็อกครับ เลขเพิ่นก็โอเคอยู่เนาะครับเนาะ ครับมาดีตลอดอยู่ ครับเลขปู่สายล็อกครับ เพิ่นให้ก็บ่หลายคู่ครับครับเป็นชุดเต็มของเพิ่นชุดแรกของเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็โค้งมาให้ก็เหลืออยู่สองตัวสามตัวไป ครับเบิ่งสุดโค้งของเพิ่นก็ได้ครับ เพิ่นก็สิจับเอาอยู่ในนี้แหละครับครับ ปู่สายล็อกแนวทางของเพิ่นก็สิมาแบบ แบบนี้ครับ บนวิ่งบนวิ่งล่างเลยครับเด้อครับ วิ่งครับ วิ่ง บน ล่างไปเลยครับครับ วิ่งบนกับล่างเพิ่นให้ วิ่งบนกับล่างเพิ่นให้เก้ากับศูนย์ครับ เก้ากับศูนย์นะครับเนาะ เก้ากับศูนย์นะครับนะครับ เลขศูนย์กับบ่กลมครับ ให้มาเก้ากับศูนย์ครับ งวดวันที่สิบหก ครับปู่สายล็อก วัดป่าในเมืองอุดรพุ่นล่ะครับแถวสำโรงนะครับเด้อจะไปหาเพิ่นก็ถาม แถวสำโรงผู้ใดอยู่ในเมืองอุดรก็สิรู้จักเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นเน้นมาให้ศูนย์ครับ เน้นไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ ครับปู่สายล็อกครับ จับไปครับเบิ้งครับแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางของเพิ่นครับ เพิ่นว่าเอาไปเผยแพร่ให้ เอฟ ซี เบิ้งครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ แชร์ไปหลายๆครับให้เสียงยาพาเลาะมีกำลังใจเนาะครับเนาะ เพราะว่าสิได้สู้ต่อไปครับ สำหรับเลขปู่สายล็อกเด้อครับเด้อครับ เพิ่นจับคู่มาให้เพิ่นให้มา ในลักษณะนี้ครับ เก้ากับ เก้ากับศูนย์ครับจับคู่มาให้เลขสามตัวไปเลย บนไปก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับบนครับ เพิ่นให้มากก็มีหก เจ็ด สี่ แล้วก็ ห้า เก้า ศูนย์ ครับ ห้าเก้าศูนย์ กับศูนย์ ศูนย์สี่ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ครับ มีลักษณะนี้มีสามตัวครับ ศูนย์สี่ห้าเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับเด้อ ครับ ครับเพิ่นกลมมาให้เน้นมาให้ครับพระท่านได้มีแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับเลขสองตัว ทั้งหมดเพิ่นให้มา สิบคู่ครับสิบคู่เลขสองตัวแล้วครับเด้อครับ พิจารณาเบิ่งครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ มีเก้าคู่ครับทั้งหมดมีเก้าคู่เนาะครับเนาะ ครับมีเก้าคู่ ครับเลข เลขสองตัวนะครับ เจ็ด สาม เจ็ดสาม เก้าศูนย์ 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 หนึ่งสาม หนึ่งสามนะครับเนาะ หนึ่งสาม หนึ่งสาม เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดครับ เก้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดห้าเนาะครับเนาะ สี่หก ครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่เก้า สี่เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเด้อครับเด้อครับงาม ชุดนี้ก็ยังบ่ทันเน้นเนาะครับเนาะสำหรับผู้สายล็อกครับ เอาไปจับไปเบิ่งก่อนครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ชุดนี้ก็เป็นผู้สายล็อกแหละครับ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับเด้อ วันที่สิบหกครับ ทั้งสองเสียงยาครับ สองเสียงยาพาเลาะครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆนะครับเนาะติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ก็สิเลาะคือว่านั่นล่ะครับเลาะไปหาตัวดีๆมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ทั้งสองนะครับเด้อครับ ครับ นี่ก็บ่หลายตัวหรอกครับมีเก้าคู่ ครับสำหรับเลขรางเลขสามตัวเพิ่นก็มีอยู่สี่คู่สามคู่ครับ สามคู่เนาะครับเนาะ ตัวนี้ครับเพิ่นเด่นมาให้ครับ ศูนย์สี่ห้า ตัวเด่นของเพิ่นครับ เอาไปจับเบิ่งนะครับเด้อครับตัวนี้ตัวรองครับ ตัวรองเนาะครับเนาะครับ ปูสายล็อกครับ มาแล้วมาแล้วครับปู ครับ ครับบางคนก็สิว่า เลขคือหลายแท้ก็สิจับเอาครับ มักตัวใดก็จับเอาครับ สำหรับเลขล็อกเนาะครับเนาะมันก็เป็นจังซี่ครับ เพิ่นให้มาวิ่งเก้ากับศูนย์เฮามักตัวใดเฮาก็มักเก้าเก้าก็ว่าไปนะครับเนาะเลขเบิ้ล ครับคือยังมันออกเมื่อกี้นี่ก็เลขหกหกครับก็เลขเบิ้ลเนาะครับเนาะ ครับ ก็สองศูนย์สองก็เกือบเบิ้ลคือกันครับเกือบเบิ้ลเนาะครับครับ เกือบเบิ้ลสองแหละครับ เลขก็งามอยู่ครับงวดเมื่อกี้นี่ครับ เลข เพิ่นก็หาตัวดีตัวเด่นมาล่ะครับทั้งนั่งสมาธิทั้ง อันไหนหลายๆอย่างของเพิ่นล่ะครับบวกกันมาเพิ่นก็จัดมาให้เนาะครับเนาะก็นี่เป็น ตำรับตำราของเพิ่นสูตรของเพิ่นเพิ่นคัดออกมาสำหรับปู่สายล็อกเด้อครับเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ครับเพื่อจะบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายของปู่สายล็อกครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามครับ เสียงยากะบ่มีหยังมาฝากมาตอนนะครับเนาะ ก็มีแต่ตัวเลขครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ครับเพื่อมันสิมีในลอตเตอรี่เนาะครับเนาะบางเที่ยลอตเตอรี่เฮา ย่างไปย่างมาอาจสิพ้อครับ จับไว้ครับ ตัวใดมักครับตัวใดมักก็จัดเอาครับ สำหรับปู่สายล็อกเด้อครับเด้อครับเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเด้อครับ เบิ่งไว้ไปนำกัน ครับสู่กันไปยาวๆเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับ มันก็บ่แน่นอนสำหรับการล็อก ครับเพิ่นก็ล็อกมาเข้ามาหลายงวดแล้วครับ แต่น้องเพิ่นก็หลายงวดแล้วครับ ครับของเพิ่นก็ดีมาตลอดอยู่ครับเสียงยาพาเลาะจับมาให้ จัดมาให้ถือ ถือหลายงวดแล้วครับถือหลายงวดแล้วแต่ว่าก็ มันบ่ทันได้กว้างขวางเนาะครับเนาะสำหรับช่องเสียงยาพาเลาะครับเป็นช่องน้อยๆอยู่ครับ ครับขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ล่ะครับ เป็นช่องน้อยๆครับบ่ได้ช่องใหญ่คือช่องเขาเจ้าครับแต่ว่าเลขก็ เอามาครับ ถือว่ามั่นใจแล้วครับเสียงยาก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่เอามาจับลงในช่องเนาะครับเนาะครับ ช่องน้อยผู้ติดตามก็น้อยๆครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามครับ ครับ คือว่าก็สิติดตามกันไปเรื่อยเนาะครับเนาะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะเสียงยาพาเลาะก็สิได้ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮง ครับ โชคๆมันๆเด้อครับเด้อเฮ็ดหยังก็ได้สมดังความปรารถนาของ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนล่ะครับครับได้จับเงินหมื่นเงินล้านทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับเด้อครับ